ครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดตราดนะครับสวนพิกัดของสวนของพี่สุพัฒน์เนาะมาดูกันเบื้องต้นก่อน <laughs> พอดีพี่ศาสินันก็ใช้ปุ๋ยดีแล้วก็มา แนะนำกันนะครับ อันนี้ประมาณปลูกประมาณพฤษภาเนอะพี่นะ
ครับผมพฤษภาฮะ
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา แล้วก็ต้นกันยาประมาณ3 เดือน
นะฮะ
ชุดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเพราะเริ่ม พันธุ์ไม่ขี้เหร่นะพี่อันเนี้ยมูซันคิงบางที่อ่ะเราไปเจอมีปัญหามากตอนนี้หลายที่นะ คือถ้าแหล่งพันธุ์ไม่ดีแล้วก็ผ่านบริษัทที่ไม่ค่อยโอเคอ่ะต้นบางทีปีนึงยังไม่ค่อยไปเลย ต้นมันจะเล็กๆ
อืมฮะ
<laughs> อันนี้ซื้อมาต้นใหญ่ต้นประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ
ต้นก็ ตอนนี้เองครับเนี่ยเพิ่งจะแตกมาเลยครับนะฮะ
เนี่ยเพิ่งจะแตกมาเนาะ
ฮะ
เพราะที่เราไปเจอที่วังจันทร์โอ้โหเสียดายมากไปเป็นปีแล้วต้นมันยังไม่ไปไหนเลย อันนี้แสดงว่าพันธุ์ถือว่าโอเคครับพันธุ์ใช้ได้
อ๋อ
เนี่ยเริ่มแทงไปสัก2 ชุดแล้วเนาะ อันนี้ทั้งหมดกี่ต้นนะครับพี่
ปลูกไป13ต้นเองฮะ
13 ต้นเนาะฝั่งนี้นะ
เนี่ยฮะด้วยกันเนี่ยพร้อมกัน
โหแต่ทรงดีทรงเขาดี
เนี่ยที่สุดก็จะแตกมายาวแล้วครับเนี่ยถึงตอนนี้ฮะเนี่ย
ใช่ใช่ นี่ถือว่าเร็วนะถือว่าเร็ว แต่ปกติอะมูถ้าต้นพันธุ์ดีๆเขาเร็วเร็วจริงๆนะครับแล้วก็ทนโรคกว่าหมอน เท่าที่ประสบการณ์ลงแปลงนะ อย่างที่แกลงเนี่ยโอ้โห3 ปีนี่ต้นปึ๊กเลยเตรียมทำลูกปีนี้ละ
อ๋อฮะ
ครับครับหมูก็จะโตเร็วนิดนึง
แล้วการติดลูกนี่ยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
บางคนเขาก็บอกว่าติดยาก
ไม่ยากครับไม่ยากเลย หมูนี่เราไปทำที่แกลงนี่สบายๆเลย แต่เด่นของเขาคือจริงๆถ้าได้ต้นพันธุ์ดีอะโตเร็วกว่าหมอนนะเท่าที่ผมสังเกตถ้าต้นพันธุ์ดีนะครับเนี่ยดูทรงถ้า3 เดือนแล้วพุ่งไปขนาดเนี้ยเนี่ยโอ้โห หมูซันคิงถ้าพุ่งไปขนาดนี้เนี่ยพันธุ์โอเคเลย
ครับเนี่ยอาจารย์มาดูตอนนี้รู้สึกว่ามันจะ ดีเลยครับใบดำเลยครับเนี่ยปลูกพร้อมกัน
ครับ
อย่างนี้เนี่ยนี่ก็พุ่ง
อันนี้จะเป็นกิ่งข้างเนาะ ส่วนใหญ่เป็นกิ่งข้างทั้งหมดเลยครับพี่
อ่าฮะอ่าฮะ เนี่ยฮะ
โอ้โห
นี่เขาก็แตกมา สองชุดหรือชุดเนี่ย
โอ้โหดูเนาะ
ที่แรกขนาดนี้ครับเนี่ยไปขนาดนี้เลยฮะเนี่ย
เนี่ย ดูสีรู้เลยเนี่ย
ครับ
โอ้ชอบใจเลยเนี่ย
3 เดือน4 เดือนเนี่ย
เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวแหล่งอันนี้ต้องบอกเพื่อนแล้วเนี่ยชุดใหม่หมดเลยพี่ <laughs> ชุดใหม่หมดเลยชุดใหม่หมดเลย
ครับเนี่ยแตก
กรณีก็จะมีแค่ว่า กิ่งข้างก็ต้องคอยดูเรื่องไม้ค้ำแค่นั้นเองไม้ค้ำบางทีอาจจะต้องสลับฝั่งบ้างเพราะเดี๋ยวมันจะเตรียมหมุนแล้วครับพี่
อ่าฮะ
ฉัดเนี้ยนะ
อ่าฮะ
ฉัดเนี้ยจะเตรียมหมุนละ ตรงเนี้ยถ้ามันหมุน ไม้ค้ำก็อาจจะต้องสลับด้านบ้างหรือถ้าตั้งตัวได้ก็เอาออกเลย
อ๋อฮะฮะฮะ
ไม่งั้นมันจะเป็นพัดอย่างเงี้ยบางที่นะที่เราไปเจอคือไม้ค้ำแบบเขาไว้ฝั่งเดียวอะไรอย่างเงี้ย สวยดีเดี๋ยวต้องเอาแหล่งไปแนะนำเพื่อนแล้วเนี่ย
นี่เนี่ยครับถุงครับเนี่ยฮะ
เออ
ที่บริษัทลง
อ่านี่
อันนั้นก็ 600เขาลงไป600เลยครับ600ฝาเลยฮะ
อ่า อ่า
เขาบอกว่ามาจากมาเลงั้นไม่รู้นะพัน
ครับ
ต้นพันธุ์เขาอะเราบริษัทเขาอยู่ตรงที่แสนตุ้ง
อ่าครับครับ อันนี้
นี่ก็จะเป็นถุงสีนี้เลยครับ
แนะนำเพื่อนก็เลยแล้วต้นประมาณต้นละกี่บาทนะครับพี่
250ครับ
250ก็ไม่แพงนะ
แล้วก็มาชุดหลังนี่เขา200เองต้นเท่ากันแต่ชุดหลังเนี่ยเพราะบ้านมันก็ซื้อเป็น600ต้นเนี่ย
โอ้ เออ เพราะตอนแรกอะต้นพันธุ์แพงมาก
สวน ฮะฮะ
ต้นพันธุ์เนี่ยนิดเดียวเนี่ย300-400แต่ก่อนนะเอออันนี้เออใครอยู่โซนนี้ก็ไปซื้อได้ครับตรงนี้โอ้โหพันธุ์ดีจริงๆพี่เนี่ยดูดิ ดูเขายืดอะช่วงแค่2-3 เดือนเองเนี่ย ถ้าทรงมาอย่างเงี้ยผมว่าไม่เกิน3 ปีพี่เอาตรงๆเลยนะถ้าทรงแบบต้นมาอย่างนี้นะ ถ้าเราคุมแมลงอยู่แล้วก็บำรุงต่อเนื่องเนี่ย3 ปีน่าจะได้ เนี่ยใบสมบูรณ์ โคนใหญ่
ครับ
โคนใหญ่มากโคนใหญ่ ต้นประธานใหญ่อย่างเงี้ยใช้ได้ครับ มีต้นโซไหมพี่ลองดูเผื่อ
ก็นี่เนี่ยมีชุดเดียวกันเลยครับเนี่ย
อ่า
อันนี้ก็รู้สึกว่าจะพุ่ง ดีนะฮะเหมือนกันเลยครับเนี่ย
โอ้โหดู
ที่ออก ใหญ่นิดนึงนะครับ
เออ โอ้อย่างนี้ไม่ห่วงเลยนะพี่คุมแมลงอย่างเดียวเลย
ฮะฮะ วันนั้นหัวหน้าเกษตรเขาก็มาเกษตรของแหลมงอบครับ
โอ้โห อ๋อ
เขามาเช็คดินเช็คอะไรให้เขาบอกว่าดินดีดินแจ๋ว
นะ พอดินทางนี้ผมดูนะดูเบื้องต้นยังไม่ได้วัดดินนะเนี่ยแต่ว่าดูจากการที่เขาพุ่งเนี่ย
ฮะ ฮะ
เนี่ย โอ้โหแล้วชุดใบใหญ่ด้วย
เนี่ยครับ
นี่
เนี่ยนี่ก็เขียวขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ใช่ไหมเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยเขาเตรียมหมุนแล้วนะครับเนี่ยชุดนี้เตรียมหมุนแล้วเนี่ย
อ๋อแล้วครับ
อันนี้เตรียมหมุนแล้วแต่เนี่ยดีเอาไม้ออกแล้วเนี่ยเขาหมุนแล้วครับจะเริ่มหมุนแล้ว
เออฮะ
เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะหมุนเป็นซ้ายขวาหน้าหลัง แต่บางส่วนนะที่เขาเป็นไม้พัดอย่างเงี้ยนะคือเขาเอาไม้ค้ำ แล้วก็กิ่งพวกเนี้ยเดี๋ยวพอถ้ามันจะเริ่มตั้งแข่งประธานนะพี่นะเขาจะเล็มตรงนี้นิดนึง เล็มตรงนี้นิดนึงเพื่อ
อ๋อ ใบใช่ไหมฮะ
ให้มันหนักปลายมันก็จะกาง นึกภาพออกเนาะ
อ๋อ ครับครับครับ
แต่ถ้าไม่เล็มนะพอตรงนี้ดันปุ๊บมันจะตั้งนี้หมดเลย
อ่าฮะ
พอตั้งพอบีบไอ้ตัวนี้จะหมุนไม่ได้
เล็มใบโคนใบออกใช่ไหม
เล็มแค่ตรงนี้ใช่ครับ
อ๋อครับครับ
ถ้าใบเยอะอย่างเงี้ยผมเล็มได้แล้วแต่ถ้าต้นปลูกใหม่ๆก็ยังไม่เล็มเนาะ
ครับผม
เล็มเพื่อให้มันยอดมันหนักปลายครับพี่พอยอดหนักปลายมันจะแรงโน้มถ่วงของโลกเลยมันจะกางอย่างนี้เลย
ครับผม
พอกางปุ๊บเนี่ยอันนี้มันเริ่มดันกันนิดนึงนะพอนี้ดันอันนี้แต่งได้ก็แต่งนิดนึงครับพี่
ครับครับ
ตรงนี้นิดนึงพอโน้มปุ๊บเห็นไหมอันนี้มันดันเป็นชั้นต่อชั้นเลยนะพอชั้นนี้ดันมันก็จะดันชั้นนี้อันนี้ก็จะตั้งเห็นไหมครับ
อ๋อฮะ
แต่ถ้าเราเล็มนิดนึงตรงนี้กลาง ตรงนี้ก็จะกลางตาม ไอ้ตรงนี้ก็จะกลางสวยอันนี้ก็จะหมุนเลย
อืมฮะฮะ
โห พี่3 ปี <laughs> จากนี้ไปเนี่ยแล้วมันชนรอบกันยาพอดีเนี่ยประมาณกันยา66 67กันยา68เนี่ยได้เลยเนี่ยผมดูทรงแล้วนะเนี่ยดูยืดเนาะ โหนี่ขนาดเพิ่งลงนะครับ แต่ดินดีจริงอะผมว่านะ <laughs> พอทั่วไปเนี่ย3 เดือนยังบางที่ยังแค่นี้อยู่เลยพี่3 เดือนนะ
เลยฮะ
เออ
อาจารย์ครับแล้วตัวเนี้ยเขามีพิษไหมครับเนี่ยไอ้อย่างดำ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 ที่โคนแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า จริงๆมันจะม
ครับเป็นอันตรายไหมี
ราถ้าเป็นสีเขียวเป็นราดีครับไม่เป็นไร
อ๋อไม่ต้องออก
ถ้าสีดำสีขาวสีชมพูเนี่ยไม่ได้ แล้วยิ่งถ้าเขียวๆขึ้นต้นเนี่ยยิ่งดีครับ
อืม
ยกเว้นถ้าเป็นตะไคร่ตะไคร่ถ้าขึ้นต้นน่ะจะต้องขูดๆบ้างเพราะมันจะแฉะน้ำ
แบบนี้หรือเปล่าครับ อย่างเงี้ยมันอัน
อันนี้นิด อันนี้ออกเป็นตะไคร่นิดนึงครับถ้าติดตามโคนก็เอาออกหน่อยก็ได้แต่ถ้าตามพื้นน่ะไม่เป็นไรครับ
อ๋อตะไคร้แบบนี้นะฮะ
กลัวมันจะใช่ใช่ถ้าเป็นตะไคร่ตามโคนต้องระวังมัน
นี่นะ อืม
จะชุ่มแล้วมันจะเน่าเน่าคอดิน
อ๋อ
แต่ถ้าตามพื้นเนี่ยไม่เป็นไรพี่ปล่อยไปเลย เขียวๆมันจะมีเขียวตะไคร่กับเขียวไตรโค เขียวไตรโคเนี่ยไตรโคมันจะเป็นตัวป้องกันโรค
อืม
ถ้ายิ่งมีเยอะยิ่งเขียวขึ้นต้นเนี่ยพวกราชมพูราที่ทำพวกท่อน้ำเลี้ยงเสียเนี่ยมันจะป้องกันหมดเลย อืมยิ่งทางของปุ๋ยที่ของพี่สัตสินานใช้มันจะมีไตรโคเดอร์มาอยู่ในตัว พี่สังเกตตามพื้นเขาอะเขาจะเขียวเลย แล้วต้นก็จะเขียว
อ๋อ
ต้นก็จะเขียว แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีมันจะไม่ค่อยมีมันจะเป็นแค่ธาตุอาหารอย่างเดียวมันจะไม่มีพวกแต่ว่าไตรโคเนี่ยโดยธรรมชาติเขามีอยู่แล้วนะเขาจะมีโดยธรรมชาติอยู่แล้วถ้าเราไม่ได้ฉีดพวกยาเชื้อราอะไรบ่อยๆเนี่ยมันก็จะขึ้นต้นดีครับ อืมยอมรับเลยพัน
ของผมใช้เคมีชีวภาพครับของเกษตรหัวหน้าเกษตรเขามาเช็คให้อะไรให้
อ่าครับ ครับ